สวัสดีค่ะ จะพามาดูต้นนี้นะคะ ชื่อ My Garden นะคะ หอมมากๆนะคะ ต้นนี้ ดอกก็สวย แล้วก็ที่สำคัญต้นใหญ่มากๆค่ะ อยู่มาหลายปีแล้วนะคะ เป็นต้นที่ชอบมากๆเลยค่ะ ต้นนี้ จะเป็นกิ่งก้านใบนะคะ มีความสวยงามแบบเป็นผู้ดีอ่ะ เหมือนนางงามเลยค่ะ ก้านก็สวยนะคะ ใบก็สวยแข็งแรง ออกดอกให้ทั้งปีนะคะ ตัดแต่งกิ่งก็จะออกมาใหม่ นี่เป็นดอกรอบที่สองนะคะ รอบแรกก็โดนตัดไปเยอะ ปีนี้ไม่ค่อยสวยเพราะว่าโดนฝนเยอะค่ะ สีดอกเลยไม่สวย แต่ความหอมนี่สุดยอดเลยค่ะ เปิดหน้าต่างมานางก็จะหอมมากๆเลยนะคะ โดนฝนไปเยอะเนี่ยค่ะ กิ่งก้านแข็งแรงมากเลยค่ะ มีแต่ก้านใหญ่ๆนะคะ ก้านหนึ่งก็จะดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ชอบมากเลยนะคะ ต้นนี้ สวยจริงๆ จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ อ่อนมากเลยนะคะ แต่ความหอมนี่สุดยอดเลยค่ะ กิ่งก้านใหญ่ดอกใหญ่นะคะ ชอบจริงๆเลย พอเราตัดแต่งกิ่งนะคะ เดือนกว่าๆเขาก็จะแตกมาใหม่แล้วก็ออกดอกให้เรา โคนต้นยังไม่มีอะไรแตกมาให้นะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งเก่าแก่มากค่ะ ดูสีก็รู้ ถ้าแตกมากิ่งใหม่ๆก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ แดงๆเนี่ย แตกมาใหม่นะคะ เนี่ยยาวยาวขึ้นไปเลยอ่ะ เนี่ย ยาวมาถึงนี่เลยนะคะ เนี่ย กิ่งนึงเมตรกว่าได้ มีแต่ยอดงามๆค่ะ เนี่ย กิ่งงามๆเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย กิ่งใหญ่ๆวันนี้มีแดดนะคะ ไม่มีแดดมาเป็นอาทิตย์กว่าๆน่าจะได้ สองอาทิตย์ก็ว่าได้ค่ะ ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเมื่อวานก่อน เมื่อวานไม่มีแดดแต่ไม่ตก วันก่อนนั้นทั้งวันทั้งคืนแรงมากๆ เนี่ยสวยเลยค่ะ ต้นใหญ่ต้นเดียวนะคะเนี่ย อุตส่าห์มัดดึงเข้าไปนะ ถ้าไม่มัดดึงเข้าไปนี่แบบ กระจายใหญ่มากเลยค่ะ ต้นใหญ่ ฝั่งนู้นก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองต้นนี้ซ้ายขวานี่เอาอยู่ค่ะ ความใหญ่ สวยจริงๆนะคะ สวยหอมชอบชอบ เปิดประตูเข้าออกในบ้านนี่ อื้อหือนางส่งกลิ่นแบบหอมมากเลย อยากให้เพื่อนๆมีจัง ชื่อ My Garden ค่ะ ดูคุณพึ่งก็มา ยังอีกหลายดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกตุมๆ ดอกตุมๆ ยอดอ่อนๆนี้เพี้ยชอบมานะคะ เพี้ยเนี่ย สังเกตดูมันจะเห็น นี่เพี้ยแน่นอนเลย อ๋อ ไม่ใช่หรอ หอมนะคะ บอกไว้ก่อนว่าหอมมากๆ หอมจริงๆ หอมจังๆ นี่ค่ะ สีสวยค่ะ สีสวยแล้วก็หอม โอเคค่ะ ต้นนี้ก็ประมาณนี้นะคะ แนะนำกัน